ศูนย์การแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณไทยลีกสอง
ครับ พบกับ สโมสรสุรินทร์ซิตี้สดจาก
แน่นอนนะครับสำหรับ
ครับสโมสรมหาสารคามถนนครับหมายเลขสิบเลียนโดอัสซัมเซาควบคุมการแข่งขันครับว่าที่ร้อยเอกประยงโสภาพลและผู้ประเมินผู้ตัดสินครับ หมายเลขเก้าสิบ จตุพลเนื้อแก้วและหมายเลขเก้าสิบเก้านัดล่าสุดนี่ก็ไล่ตามตีเสมออุบลครัวนภัสสี่สิบหกวรวิทย์วันวอนหมายเลขเจ็ดสิบเก้าพนกิจป้อมบูผาว ป้อมบูผานะครับแล้วก็หมายเลขเก้าสารคาม เอสบีที ครับอยู่ที่ธีรพักษ์ปั้นบุญชูหยอดมาตรงนั้นอาซัมเซาเก็บแล้วเรียบ
ลูกนี้โอ้
ร้อย เป็นประตูครับ สโมสรมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ได้ประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ จากเลอันโดอาซัมเซา
มหาสารคาม เอสบีที วานิชแทงลูกนี้สวยหลุดเข้าไปครับ ลูกนี้เป็นยังไงลูกนี้ลูกนี้โอ้ มหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี
เป็นประตูจาก
ทำประตูนะครับ
ภูดินสารวันครับแม่
โดยภูรินทร์
ก็ เป็นจังหวะต่อบอลค่อนข้างสวยงามครับเมื่อสักครู่นี้ภูรินสารวันครับ อัตพล อดิศร เปิดมามงช่วยกันเคลียร์มาได้บอลสองลองยิงลูกนี้โอ้ยชนคานครับ
อุ้ย
บอลสองยังได้ตวัดแล้ว
โอ้ย
ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจากการยิงของหมายเลขสิบสามโกเมน
สุริน
กัปตันทีมนะครับ
สุรินทร์ซิตี
โกเมนสังสมานันท์ครับ
้
ขวาอ่าซ้ายสุดครับ ด้วย กันตะพงกันตะพงยิงมาอย่างวันนี้แหมยังตะปบไว้ได้ครับแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ตอนนี้นำสุรินทร์ซิตี้อยู่สองประตูต่อหนึ่งครับสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับสัญญาณในครึ่งหลังเริ่มเล่นนะครับสุรินทร์ซิตี้ อยู่ในชุดขาวล้วนนะครับครับจะเปิดด้วยเท้าซ้ายขึ้นมาเข้ามานะครับพิทักษ์ชัยโค้งๆมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยเป็นเอลิเวลโตดาวซิวาครับ
มหา
นี่ครับเอาจนได้ครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับ จากการยิงของเอลิเวลโตเอมิเลียโนดาวซิวา
ชูชู ชูชูมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี
แล้วเสียบอลกลางทางครับเข้าทาง คีรติกร อาซัมเซาเอลิเวโตหลุดมาเอลิเวโตให้กับอาซัมเซาอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่เหลือสี่ประตูต่อหนึ่งครับ โดยเลนโดอัสซัมเซานาทีที่แปดสิบครับ อีกนะครับแต่ว่าเนี่ยครับแต่ว่าสกอร์ไม่รู้จะไปจุดที่ตรงไหนครับเปิดขึ้นมาทางกราบขวาที่ณัฐพลทับถนนเปิดมาแล้วอัสซัมเซา เป็นประตูห้าประตูต่อหนึ่งครับ
มหา มหาสารคาม เอสบีที เอฟ ซี ทำประตูโดยหมายเลขสิบอาซัมซอ
สอนนารายเปิดจังหวะนี้บอลย้อยๆไปเข้าทางนิติภูมิแล้วต่อเนื่องมาครับวัฒนพล ให้มาจังหวะนี้ปฐมการยิงเสาแรก ไล่มาเป็นสองประตูต่อห้าครับ สโมสรสุรินทร์ซิตี้ได้ประตูไล่มาเป็นสองประตูต่อห้า ในสนามครับเปิดกลับมาครับณัฐพล เลยไปหมดเลยครับแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่า สโมสรมหาสารคาม เอสบีที เอฟ ซี เอาชนะทางสุรินทร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองนะครับ